โอเคก็สวัสดีคนนะครับ วันนี้ผมช่างริ Smile IT Service อีกแล้วนะครับผมก็ วันนี้ผมจะมาสรุปตัวงานงานซ่อมเมนบอร์ดนะครับ ก็เครื่องจะเป็นอ่ารุ่น อ่า Legion นะครับ จะเป็นของ Lenovo เนาะ เป็น Legion วาย ห้าสี่ศูนย์ นะครับ อาการที่มาเนี่ยก็คืออาการเปิดไม่ติดนะครับผม ชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดไฟไม่เข้าเครื่องเลย ตั้งแต่เฟสแรกๆนะครับก็ผมลองไล่ดูก็พบว่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตรงบอร์ดวิวนะครับ ก็ ไฟมันเข้ามาตรงนี้จะมีขาไฟอยู่นะครับ ขาแบตเตอรี่นะครับ ขาไฟตรงนี้ พอใครเข้ามาเข้าตัวมาที่ตัวเฟสสองตัวแรกนะครับ ก็เลยสงสัยตรงนี้มันจะมีเฟสสองตัวนี้ที่มันช็อตอยู่ทำให้ไฟไม่สามารถเข้าเครื่องได้นะครับ ก็ผมก็ลองยกเฟสดูยกเฟสแล้วลองเปลี่ยนเฟสดูก็หายช็อตนะครับผม ก็พบว่า ตัว ไฟเนี่ยมันก็ยังเข้าเครื่องได้แต่เครื่องก็ยังเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับผมก็เลยลองมาดูในส่วนของตัว ไบออสนะครับ ไหนนะ ผมก็ทำการเอาแฟลชตัว BIOS ไปด้วยนะครับทำให้มัน เหมือนตัว ค่าที่มันสื่อสารกับตัว เอช เอ็ม เนี่ยมันผิดพลาดอยู่ทำให้เปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับก็ตอนนี้ทำให้เปิดติดขึ้นภาพด้วยแล้วก็ปกติแล้วครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับคุณนิว ก็ตอนนี้ก็สามารถนำไฟเข้าเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องใช้งานได้แล้วนะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่ก็ชาร์จเข้าปกติแล้วนะครับผมตอนนี้ก็มีแบตอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง test เครื่องในส่วนของที่พวกระบบต่างๆว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ นี่จะเป็นตัวคีย์บอร์ดนะครับ โอเคในส่วนคีย์บอร์ดใช้ได้ปกตินะครับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของเรื่องเสียงนะครับ เสียงขึ้นปกตินะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวพวก driver การ์ดจอว่ามาไหม โอเคในส่วนของ driver ก็มาทุกตัวนะครับผมก็ไม่มีตัวไหนที่มัน unknown นะครับหรือ error เนาะ ก็การ์ดจอเป็น หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ก็สามารถใช้ได้ปกตินะครับ โอเคก็ วันนี้ผมสรุปงานซ่อมเมนบอร์ดคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่ติดปัญหาเกี่ยวกับตัว MacBook Notebook หรือจะเป็น iMac iPad iPhone นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเบื้องต้นก่อนได้นะครับผมว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อาการนี้ต้องซ่อมยังไงอะไรประมาณนี้ครับทั้งทาง ไลน์ แอด Official หรือจะเป็น Facebook Fanpage หรืออาจจะโทรเข้ามาปรึกษาเบื้องต้นก่อนก็ได้ครับ ก็ยังไงช่างที่ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับตอนนี้มีทั้งหมดสิบสาขาแล้วนะครับผมก็ทั่วกรุงเทพเลยแล้วก็จะมีสาขาต่างจังหวัดอยู่ที่จันทบุรีครับผม ก็ยังไงฝาก กดไลค์กดติดตาม แฟนเพจด้วยนะครับสำหรับยังไงวันนี้ช่างที่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ